สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมที่ดินแปลงสวยหายากหลังโลตัสนครปฐมที่ตั้ง ถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ซอยแม่ทองอยู่ ตำบลสนามจันทร์ อำเภอเมืองนครปฐม นครปฐม รายละเอียด พื้นที่ หนึ่ง ไร่ สอง งาน แปดสิบแปด ตารางวา หน้ากว้าง สามสิบเก้า เมตร ฝังลึกสุด เจ็ดสิบเอ็ด เมตร เหมาะสำหรับปลูกบ้านเดี่ยวหรือสร้างโกดังเก็บสินค้า เหมาะสร้างหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ สถานที่ใกล้เคียง โลตัสนครปฐม องค์พระปฐมเจดีย์ ร้านอาหารใกล้เคียงอีกมากมาย นัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณแม็ก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด หรือคุณฤทธิ์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ หรือแอดไลน์ที่ แอท ที เอช property investor